สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเล่นเกมการศึกษากันนะคะ เริ่มจากเกมนับจำนวนภาพกับตัวเลข เด็กๆนับจำนวนภาพนะคะ ว่ามีกี่ภาพตรงกับตัวเลขใดนะคะ ภาพแรกค่ะเด็กๆ เด็กๆช่วยคุณครูนับหน่อยสิคะว่ามีนมอยู่ทั้งหมดกี่กล่องคะ จับเวลาค่ะคำตอบคือ ห้ากล่องค่ะ ภาพต่อไปภาพที่สองนะคะ จากภาพตัวเลขที่ตรงกับจำนวนภาพคือเลขใดคะ จับเวลาค่ะคำตอบคือ เลขเจ็ดค่ะ ภาพต่อไปค่ะ จากภาพตัวเลขที่ตรงกับจำนวนภาพคือเลขใดคะคำตอบคือ แปด ค่ะ ข้อที่สี่ จากภาพตัวเลขที่ตรงกับจำนวนภาพคือเลขใดคะ จับเวลาค่ะคำตอบคือ เก้า ค่ะ ตอบกันถูกไหมคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ต่อไปเป็นเกมเรียงลำดับอนุกรมนะคะ ให้เด็กๆสังเกตและเลือกภาพที่หายไปว่าควรเป็นภาพไหนนะคะ ภาพแรกนะคะ เป็นนมจืด ภาพที่สองเป็นนมช็อกโกแลต ภาพที่สามเป็นนมจืด ภาพที่สี่หายไป ภาพที่ห้าเป็นนมจืด เด็กๆว่าภาพที่สี่ควรจะเป็นนมจืดหรือนมช็อกโกแลตคะ คำตอบก็คือ นมช็อกโกแลตนะคะเด็กๆข้อขอไข่เป็นคำตอบที่ถูกค่ะ ภาพต่อไปค่ะ ภาพที่หายไปนะคะ ควรเป็นภาพไหนคะเด็กๆ จับเวลาค่ะคำตอบก็คือ นมช็อกโกแลตค่ะ ข้อขอไข่นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่เจ็ด ภาพที่หายไปควรเป็นภาพไหนคะ จับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ ภาพที่หายไปควรเป็นกอไก่นมจืดค่ะ นมจืดเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อที่แปด ภาพที่หายไปควรเป็นภาพไหนคะ จับเวลาค่ะคำตอบคือ ข้อขอไข่ค่ะ นมช็อกโกแลตค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ทำกันได้ไหมคะ ตอบกันถูกไหมคะ ต่อไปเป็นเกมหาชิ้นส่วนภาพที่หายไปนะคะ ภาพแรกค่ะ ส่วนที่หายไปคือข้อไหนคะ A B หรือ C คะคำตอบคือข้อ A ค่ะ อีกภาพนะคะ เด็กๆดูนะคะ ส่วนที่หายไป คือข้อไหนคะ จับเวลาค่ะเฉลยค่ะ ข้อ C ค่ะ ข้อ C เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆตอบกันถูกไหมคะ ฝึกสังเกตแล้วก็ฝึกนับเลขกันนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ